สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ กด เพื่อแลก แต้มนะครับ เอาไปแลกของในกิจกรรมงานเฉลิมฉลองสุดคุ้ม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาไว้กดวันสุดท้ายของกิจกรรมนะ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าสะสม เพชรได้หนึ่งล้านสามแสนแล้วนะครับ และก็แอบไปดู เพื่อนๆที่เขาทำการกดนะ มันน่าจะการันตี กล่อง ตัวนี้นะครับ กล่องปีกเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ครั้งนะ ก็คือคิดเป็นจำนวนเพชรก็คือหนึ่งล้านสามแสนนะครับ ได้หนึ่งกล่องนะ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าระบุว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เห็นก็คือ ที่เพื่อนๆเขาแชร์ไว้ในกลุ่ม Mu Classic นะ ก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสน เพชร ก็จะได้หนึ่งกล่องนะครับ โอเค งั้นผม จะทำการกดเพื่อเอาปีกเลย นะ ตอนนี้มี ไอ้ กุญแจแดนฝันนี่หกสิบแล้ว เดี๋ยววันนี้ กดซื้อ โดยใช้เพชรซื้อ เนี่ยอยู่ตรงไหนอะ โอเค วันนี้วันที่สอง ใช้เพชรไป สองพัน นะ โอเคครับ กดใช้ไปเลย ก็จะได้กุญแจแดนฝันมา สิบ อันนะครับ ตอนนี้ก็จะมี เพชรอยู่ หนึ่ง ล้านสองแสน แต่กุญแจแดนฝันก็ เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ดหมื่น เพชรนะครับ ตั้งใจกดที่ กดใช้ก็คือ โอเค อยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เนาะ โอเค ตรงตรงนี้ดิ โอเคครับ ต้องการที่จะกดใช้คือ หนึ่งพันสามร้อย ครั้งนะ โอเค สุ่มเลย สุ่ม สิบ ครั้ง ติ๊กข้ามคัดสกรีนไปก่อนนะครับ สิบ หนึ่งพันสามร้อย ครั้ง เอาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเลยนะครับ รู้สึกว่ามันไม่มีนั่นเนาะ ไอ้บัตรอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งนะ ในรอบนี้ไม่มีนะครับ โอเค เจ็ดสิบ ครั้งไปแล้วนะครับ ซื้อไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูสัก เก้าแสนนะ เก้าแสนก็คือ เก้าร้อย โอ้ย หกแสนนะครับ หกแสนว่ามันจะได้แต้มซื้อปีกไหม แต้มแลกปีกสิ เออ โอเค ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ออก ของดีๆยังไม่ออกเลย โอเค อืม อ่ะ ตัวนี้ออกแล้วอันนึงนะครับ เซตแอริส เพชรโชค ออกหรือยัง หินโชคยังได้ออก ยังไม่มา ยังไม่มา โอเค ก็จะมีแต่ตัวนี้นะครับ แหวนเหนือชั้น หินแหวนเหนือชั้นไว้ออฟแหวนนะครับ หมดครบแล้ว สามอันบอก กดไป <coughs> ตอนนี้ก็ สี่แสนห้าหมื่น โอเค ห้าแสนนะครับ ลองดูว่า ห้าแสนเนี่ย มันจะแลกตัวนี้ได้ หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีปีกเจ็ดนะ ก็ประมาณสัก หกแสนได้นะผมว่า โอเค ตอนนี้ ห้าแสนแล้ว แสนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น ลองดูนะครับ โอเค ก็ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น สำหรับคนที่ยังไม่มีปีกนะครับ ก็เก็บเพชรไว้ราวๆนี้ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็สัก หกแสนนะครับ ก็จะได้ปีกมาใช้งานนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีปีกเจ็ดนะครับ ไปต่อกัน ตุ่มสิบครั้ง เพชรโชคยังไม่ออก โอเค ครึ่งทางยัง ครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้ว ตัวนี้ก็หมดแล้ว ตัวนี้หมดแล้ว โอเค ต่อไป หินโชคก็ยังไม่มีออกมาให้เห็น โอเค แอริสได้กล่องที่สองนะครับ อ่ะ นี่หินโชคกันหนึ่งแล้ว โอเค ต่อไป เจ็ดแสนเก้า แปดแสน ไปเรื่อยๆ อ่ะ หินโชคได้สองก้อนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ แปดแสนเจ็ดหมื่น แปดแสนเก้า เก้าแสน สงสัยกล่องนี้ก็คงจะ คือมันไม่ได้การันตีนะ ก็คงจะประมาณ หนึ่งล้านสามแสนนะ หรือเปล่า <laughs> โอเค ไป ตอนนี้ก็หนึ่งล้านสี่หมื่น อืม ยังไม่มา หนึ่งล้านหนึ่งแสน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วสิ เพราะว่ามันจำกัดสองใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะ ถ้าได้หนึ่งอัน จะพอนะครับ จะเอาแค่ปีก่อน ใช่ไหม มาหรือยัง <coughs> ชืบอ่ะขออนุญาตเรียกคืนแล้วก่อน คลังลกซะเหลือเกิน กระเป๋าเป้ไหม ลกเหลือเกิน อันนี้ เอ้า ได้มาแล้วนะครับ จะกดปีก จะกดเอาปีกนะ อ่า เราดูซิ เราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น จะได้กล่องนี้มานะครับ จะไม่กดต่อละ เพราะว่าก็คง คือดวงก็คงไม่ดีมากละ โอเคนะครับ เอาเท่านี้แหละ ที่เหลือก็ เก็บไว้ใช้ในรอบต่อไป เหลือเพชรอยู่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ โอเค เดี๋ยวบอสพอจะทำการ กดเพื่อเอาปีก หนึ่งปีก เปิดหีบไปเลย จะได้พลังรบขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ จากหนึ่งล้าน <coughs> จากหนึ่งร้อยหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ใส่เข้าไปมันจะขึ้นเท่าไหร่ มา ขึ้นแปดแสนกว่านะ ก็จะเป็น หนึ่งล้านสอง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ โอเค ลบกันดิ เมื่อกี้มันก็อันนี้แล้วแหละ <coughs> ก็ประมาณแปดแสนเนาะ แปดแสนกว่า เดี๋ยวขออนุญาต ก็ แปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ โอเค ได้ปีก ที่ต้องการแล้วในกิจกรรมงานฉลอง เกียรติยศในคราวนี้ ต่อไปก็ต้อง ไปอัพปีก ต่อว่าปีกที่ได้มาเนี่ย อืม เราต้อง เพิ่มมันนะฮะ ตีบวกตัวนี้ มันจะได้อีกเท่าไหร่ ไม่บอก โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ